มื้อนี้ได้เนื้อสดๆมาพี่น้องจ๋าขาดบ่ได้ก็คือซอยจุเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาใส่กับบักลูกโดดป๊าดโถ อันนี้แจ่วเพี้ยขมๆพี่น้องจ๋ามาเฮาจัดเลยพี่น้องจ๋าผักอีเลิศผักแพดก็สิมีหลายอย่างอยู่พี่น้องบักแตง ก็สิมี ใบบักคูด สะระแหน่พี่น้องจ๋าขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยกินยามใดก็คือต้องกินข้าวเหนียวอะนะพี่น้อง นี่แหละจ้ะโอ้ย โอ้ยเนาะเจ้านี่ก็ได้ อันนี้ เพิ่นเอิ้นอิหยังวะ คันแท่นาบ่ แจ่วเพี้ยขมๆคักพี่น้อง อื้อหือ พริก ให้เยอะนะพี่น้อง แซ่บคักวะ เข้ากันดีแฮง จัดไปเฮา ลูกโดดพี่น้อง เผ็ดแห้งง่ายๆกัน ผักเลิศงามแห้ง ปลูกเอาด้วยพี่น้อง เผ็ดคัก กับบักพริกสองหน่วยคือว่าเผ็ดคักอีหลีว่ะพี่น้องจ๋า เห็นเพิ่นขา เนื้อออกจากเคียงใหม่ๆนะพี่น้อง กันแท้เนาะ งามงาม ลืมว่าเจ้าของเอาใบบักตูมมา แซ่บครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกัน แมงวันหลายครับ กลับมา ใส่กันกับแจ่วเพี้ยขมๆคือว่าเข้ากันดีเนาะพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ แจ่วขมแฮง จัดแบบคักๆ เนาะ คันแทนา แซ่บคัก ใบผักอีเลิศนี่กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง <coughs> สุดยอดเลย กินหลายคักพี่น้องเบิ่งนะ เนื้อสดอีหลี เบิ่งนะ ป๊าดโถพี่น้องจ๋า ซอยจุ๊เนื้อสดๆ แพทสิเฮ็ดลาบต่อพี่น้องจ๋า มันสดแฮงอีหลีพี่น้อง เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า